นะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ฮิตาชิ 4514 นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ เป็นรถนั่ง และนอนปรับอากาศนะครับ ชั้น 1 นะครับ แล้วก็ชั้น 2 นะครับ ทั้งขบวนเลยนะครับ เอาโค้งบ้านโป่งสวยงามเลยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอันต้อม 4118 ครับ รวมปรับอากาศชั้น 1 มา 1 คันนะครับ ปรับอากาศชั้น 2 มา 3 คันนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ 86 นะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนด่วนนี้ 84 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยอันต้อมนะครับ 4214 นะครับ เลี้ยวขบวนหลังวัดท่ามะเดื่ออำเภอบ้านโป่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิ 4514 นะครับ นี่นะครับฮิตาชิ 4514 ครับ วันนี้พ่วงกันมา 3 คันนะครับ SRT 2532 นะครับนำขบวนนะครับ อันต้อม 4125 นะครับทำขบวน พ่วงปรับอากาศชั้น 1 มา 1 คันนะครับ ผ่านชุมชนหลังวัดดอนตูมนะครับ เดี๋ยวจะไป เข้าโค้งบ้านโป่งขบวนโดยอันต้อม 4225 กำลังรอดครับ อันต้อมนะครับ 4301 นะครับ